สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรณีเกิดเหตุการณ์เครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียประสบอุบัติเหตุตกที่เมืองอเมดาบัดรัฐคุชราชสาธารณรัฐอินเดียเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนางเทราปตีมุรมูประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียเที่ยวบินที่ เอ ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตกบนอาคารที่พักอาศัยขณะบินขึ้นจากเมืองอเมดาบัดโศกนาฏกรรมดังกล่าวส่งผลให้ผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวมทั้งมีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บบนภาคพื้นดิน ข้าพเจ้าและพระราชินีในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานาธิบดีประชาชนชาวอินเดียและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ที่ต้องประสบความทุกข์และความสูญเสียจากเหตุการณ์อันไม่คาดคิดและน่าเศร้าครั้งนี้ เราขอยืนหยัดร่วมกับท่านและประชาชนชาวอินเดียอย่างมั่นคงในช่วงเวลาอันทุกโศกยิ่งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเป็นประธานในงานมอบเกียรติบัตรรางวัลความประพฤติดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาทั่วราชอาณาจักร วันนี้ณหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์ถนนพระรามหกเขตพญาไทกรุงเทพมหานครนายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นประธานในงานมอบเกียรติบัตรรางวัลความประพฤติดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาทั่วราชอาณาจักรจัดโดยพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและเป็นแบบอย่างด้านความประพฤติที่ดีงามแก่สังคมไทยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ หกสิบสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศเข้ารับรางวัล ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเป็นกิจกรรมส่งเสริมคนดีโดยหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนมีส่วนร่วมสนับสนุนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยผ่านเยาวชนของชาติอันเป็นการทำความดีเพื่อสังคมและประเทศชาติ สำหรับพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนกิจการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทั้งในและนอกประเทศเพื่อศึกษาเผยแพร่และส่งเสริมเชิดชูหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนาเพื่อส่งเสริมความสามัคคีและสามัคคีธรรมเพื่อปฏิบัติการสาธารณกุศลและสังคมสงเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณบ้านนากลาง หมู่สาม ตำบลแคนดงใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่สองครอบครัวที่ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจโดยมีนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวนางอนงจันทราบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่สี่และครอบครัวนายพิมพ์บุญถาบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่สิบเจ็ดซึ่งบ้านของทั้งสองครอบครัวดังกล่าวสร้างใกล้เคียงกันและประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับความเสียหายทั้งหลังทั้งสองหลังการได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูนณบ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ สี่ ตำบลท่าแม่ลอบ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจโดยมีนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานให้แก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่บ้านห้วยห้อมนอกหมู่ สี่ และบ้านห้วยห้อมในหมู่ ห้า ตำบลทาแม่ลอบ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนสองรายได้แก่นายยุทธชัยโคกาและนางสาวหวันโคกาทั้งสองเป็นพี่น้องกันและอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ สี่ ตำบลทาแม่ลอบ ผู้รับมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานคือนายแซโคกาเกี่ยวข้องเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตการได้รับเงินสงเคราะห์พระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวออกให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้ณโรงเรียนบ้านหนองบัวบานบัวบานวิทยาคมหมู่สองตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดกิจกรรมการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวประจำจังหวัดสุรินทร์ในการให้บริการตรวจสุขภาพรักษาโรคทั่วไปรวมทั้งด้านทันตกรรมแพทย์แผนไทยและการส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพอนามัยแก่ประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเป็นหน่วยแพทย์ที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ปฏิบัติงานโดยอาสาสมัครประกอบด้วยแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารหลังจากเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ต่อตราบจนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในโครงการความร่วมมือตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เพื่อดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในโครงการความร่วมมือตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ร่วมกับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสเจริญพระชนษา หกสิบแปด ปี สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นมะเร็งที่มีอัตราการพบเป็นอันดับสี่ของประชากรทั่วโลกซึ่งในประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้เป็นอันดับต้นๆของประเทศและเป็นอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสามารถพบได้ในทุกช่วงวัยได้มีสาเหตุเริ่มต้นจากการเกิดติ่งเนื้อลำไส้ใหญ่ขนาดเล็กแล้วค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นมะเร็งในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีหากปล่อยไว้จะทำให้ลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆดังนั้นการตรวจคัดกรองและการกำจัดติ่งเนื้อลำไส้ใหญ่จึงเป็นวิธีที่สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือหากตรวจพบมะเร็งก็จะพบได้ตั้งแต่เริ่มแรกจะช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายของโรคและการรักษาก็จะได้ผลยิ่งขึ้น ทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์พบผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่มากเป็นอันดับสองของโรคมะเร็งชนิดต่างๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบผู้ป่วยรายใหม่ถึง สี่ร้อยเจ็ด รายการจัดโครงการดังกล่าวจึงเป็นการดำเนินงานเชิงรุกทางด้านการให้ความรู้และการรณรงค์ส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพประชาชนได้เข้าถึงบริการที่รวดเร็วได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีลดอัตราป่วยและอัตราการเสียชีวิตเป็นการสนองพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่มีพระประสงค์ในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ผู้ป่วยและประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่แก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปจัดทำศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรพระราชทานชื่อว่าเกษตรวิทยาด้วยมีพระราชประสงค์ให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยพัฒนาการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่สูงให้ราษฎรสามารถนำความรู้ทางด้านการเกษตรไปใช้ในชีวิตประจำวันและดำรงชีพอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนติดตามได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรบนพื้นที่สูง ทรงทราบถึงปัญหาต่างๆเช่นการคมนาคมยากลำบากทำให้หน่วยงานของรัฐเข้าไปดำเนินงานบนพื้นที่สูงได้ไม่ทั่วถึง พื้นที่สูงยังคงมีปัญหาการทำไร่เลื่อนลอยและการบุกรุกทำลายป่าอย่างต่อเนื่อง ราษฎรมีชีวิตและความเป็นอยู่ยากลำบากและขาดทางเลือกในการประกอบอาชีพ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรภูมิประเทศของบ้านกองแหะหมู่สี่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีลักษณะเป็นเนินเขาและภูเขาสูง ลาดเทลงสู่หุบเขาเล็กๆ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่มีความลาดชัน ราษฎรทำการเกษตรแบบไร่เลื่อนลอย ทำให้ทรัพยากรป่าไม้เสื่อมโทรมจึงมีพระราชกระแสให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำการสำรวจวางแผนการใช้ที่ดินพัฒนาที่ดินและแหล่งน้ำให้เกษตรกรทำการเกษตรได้รวมทั้งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้สมบูรณ์ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์บริเวณบ้านกองแหะหมู่สี่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่แก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปดำเนินการจัดทำศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรพระราชทานชื่อว่าเกษตรวิทยาหมายถึงปราชญ์แห่งการเกษตร ด้วยมีพระราชประสงค์ให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยพัฒนาการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่สูงเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรสามารถนำความรู้ทางด้านการเกษตรไปใช้ในชีวิตประจำวันและดำรงชีพอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนเพื่อให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สนองพระราชประสงค์ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางดำเนินการโดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆให้เกิดเป็นศูนย์เรียนรู้และสาธิตด้านการเกษตรบนพื้นที่สูงแบบชุมชนมีส่วนร่วมสำหรับเกษตรกรในโครงการและพื้นที่ใกล้เคียง โดยแบ่งพื้นที่โครงการเกษตรวิทยาเป็นสี่ส่วนประกอบด้วย พื้นที่ป่าไม้ หนึ่งพันหกสิบสอง ไร่ ได้ดำเนินการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าไม้ ส่งผลให้ในปัจจุบันมีสภาพเป็นป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และพร้อมเป็นจุดสาธิตในด้านการบำรุงรักษาอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ให้มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ ทั้งส่งเสริมให้มีการปลูกเพื่อเศรษฐกิจร่วมด้วย พื้นที่ธนาคารอาหารชุมชน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ ได้พัฒนาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้คืนกลับสู่ธรรมชาติเป็นธนาคารอาหารชุมชน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมาดำเนินการ ส่งผลให้เกิดป่าไม้แบบผสมผสาน เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นแหล่งอาหารของชุมชน พื้นที่ศูนย์สาธิตการเรียนรู้เกษตรบนพื้นที่สูง เจ็ดสิบ ไร่ มีศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีชุมชน มีการจัดทำแปลงวิจัย พัฒนาสาธิต และทดสอบด้านการเกษตรบนพื้นที่สูง เพื่อเป็นแปลงตัวอย่างให้เกษตรกรได้เรียนรู้ นำไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนเองได้อย่างเหมาะสม อาทิ การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และประมง และพื้นที่จัดสรรให้เกษตรกรทำกิน เก้าสิบห้า ไร่ โดยเป็นพื้นที่เกษตรกรทำกิน แปดสิบห้า ไร่ และพื้นที่แหล่งน้ำ สิบ ไร่ ปัจจุบันมีเกษตรกรเป็นสมาชิกในโครงการจำนวน ห้าสิบแปด ราย และได้รับการฝึกอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาเป็นเกษตรกรต้นแบบ จากการดำเนินโครงการเกษตรวิทยา ปัจจุบันบริเวณพื้นที่โครงการมีสภาพป่าไม้เพิ่มมากขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งต้นน้ำลำธาร เป็นต้นแบบการอนุรักษ์สภาพแวดล้อม ให้เกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งผลิตอาหารและพืชสมุนไพร เพียงพอกับความต้องการของราษฎรในการดำรงชีวิตประจำวัน มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ราษฎรในพื้นที่โครงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ราษฎรบริเวณรอบโครงการมีงานทำและมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
จบข่าวในพระราชสำนักในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ผมวีระศักดิ์ขอบเขต สวัสดีครับ